นี่นะครับ ตัวนี้นะครับไฮไลท์เลยนะครับ ตัวนี้ไอเทมใหม่นะครับ ที่ต้องมีนะครับก็คือ เอ เอส สองหนึ่ง นะครับ ZK-AS สองหนึ่ง นะครับ ใส่ volume Marshall ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องย้าย volume นะครับ ตัวนี้นะครับ สวยเลย ช่องไฟโอเคกำลังดีนะครับ สวยเลยนะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี ด้วยนะครับ มี ยู เอส บี ให้นะครับ แล้วก็ มีเล่นเพลงนะครับ ได้ด้วยนะครับ โอเค สมบูรณ์แบบตัวนี้ สมบูรณ์คักๆ สมบูรณ์จริง สมบูรณ์จริงๆครับเพื่อนๆ ดีเลย โอเคนะครับ นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดก็ดูด้านในนะครับ ด้านในคลิปนะครับ จริงๆตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ เอ เอส สองหนึ่ง นะครับ ถามว่ามีอะไรพิเศษไหม เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลองไปให้ด้วยเลยแล้วกันนะครับ ถามว่ามีอะไรพิเศษไหมก็ ผมดูทรงแล้วก็ เดี๋ยวดูขอดู ขอแกะดู ขอแกะดูเอ่อ แอมแล้วกันนะครับ ตัวภาคขยายนะครับ ว่า ใช้อะไรนะครับ เหมือนชิปใน สามห้าศูนย์ เอช ป่ะครับ อันนี้ สามห้าศูนย์ นี่ สามห้าศูนย์ เอช นะครับ สามห้าศูนย์ เอช นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมขอแกะดู สามห้าศูนย์ เอช ก่อน เหมือนเลยครับ เหมือนเลย นี่นะครับ สามห้าศูนย์ เอช นะครับ ใช้ชิป เดี๋ยวผมขอส่องดู <laughs> เดี๋ยวส่องดูดีกว่า จะได้ไม่มั่วนะครับ เดี๋ยวส่องดูก่อน ใช่ ใช่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ เอ่อ ชิปตัวเดียวนะครับ ใช้ตัว เอ่อ ไอ ซี Amplify นะครับ ใช้ ไอ ซี Amplify นะครับ เบอร์ สามสองห้าหนึ่ง นะครับ ใช้เบอร์เดียวกับตัว เอส สามห้าศูนย์ เอช นะครับ ตัวนี้ครับ ใช้เบอร์เดียวกันนะครับ แต่ เอส สามห้าศูนย์ เอช นี่มัน เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับ ตัว ZK เอ เอส สองหนึ่ง นะครับ ใช้ ใช้ เอ่อ ใช้ ภาคขยายนะครับ ใช้ Amplify นะครับ เบอร์เดียวกับ สามห้าศูนย์ เอช นะครับ สามห้าศูนย์ เอส นะครับ เอ เอส สองหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ใช้เบอร์ สามสองห้าหนึ่ง นะครับ นะครับ ก็เจ็ดร้อยเก้าสิบวัตต์อะช่างโต้งเขียนในแผ่นเพจเลยนะครับ เขียนว่า แปดร้อยวัตต์ไปให้เลยนะครับ คือบวกไว้ให้เลยเผื่อเผื่อนะครับ <laughs> คือวัตต์มันเกินนะครับ <laughs> คือวัตต์มันเกินเผื่อเผื่อผู้ผลิตเขาทำวัตต์เกินมาให้สิบวัตต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เขียนเผื่อไปให้เลยนะครับ <laughs> เป็นไปได้ไหมฮะ ไม่แน่นะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ หาหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องตัดบางส่วนนะ เพราะว่าผมไปหาของนะฮะ นี่นะครับ โอเคมาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ ตัวนี้แผ่นเพจ นะครับ เอ เอส สองหนึ่ง นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ เมนบอร์ด ZK เอ เอส สองหนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ใช้ภาคขยายตัวเดียวกับ เอช ที เอ้ย ไม่ใช่ เอ เอส สามห้าศูนย์ เอช นะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้ใช้ภาคขยายตัวเดียวกันนะครับ นี่นะครับ ก็คือเบเบอร์ห้า ห้าสองหนึ่ง อะไรสักอย่างนะครับ พูดไปตอนแรกนะครับ นะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ความพิเศษของเขาก็คือ น่าจะเหมือน เอช ที นะ เหมือน สามห้าศูนย์ เหมือน สามห้าศูนย์ เอช นะครับ ก็คือมีปุ่มเล่นเพลงนะครับ มี ยู เอส บี นะครับ มี ยู เอส บี มีปุ่มเล่นเพลงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการทำงานอะไรอย่างเงี้ยอีกทีหนึ่งนะครับ แต่นี้ผมดูคร่าวๆก่อนนะครับ นะครับ ก็มีห้า volume นะครับ มี Frequency มี วี โอ แอล นี่นี่คือนี่ก็ volume sub นะครับ นี่ Frequency นี่ volume sub แล้วก็ Treble นะครับ แล้วก็นี้เบสนะครับ แล้วก็ Main Volume นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็สวิตช์ กดเหมือน เหมือนเหมือน เอช ที สองหนึ่ง เลยนะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี อยู่ด้านด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นช่องไฟนะครับ เป็นแบบขันน็อตนะครับ ออกสายไฟและขันน็อตก็ก็ดีนะครับก็ก็ก็สะดวกดีนะครับ หรือจะเป็นเสียบก็ได้นะครับ ให้มาสองอันนะครับ แล้วก็บลูทูธบลูทูธก็เหมือนเดิมครับ เจ แอล เหมือนเดิม นะครับ โอเคนะครับ บอร์ดดูดีทีเดียวนะครับ งานเรียบร้อยนะครับ บอร์ดสวยเลยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาเหมือน เอช ที สองหนึ่ง ก็คือแบบที่ว่า มีเสียงมีไฟออกลำโพงมีอะไรนะครับนั่นน่าจะน่าจะเคลียร์ปัญหามาแล้วนะครับ ส่วนความพิเศษของเขาก็คือตอนนี้ก็คือนี่ ช่อง volume คือในตัว เอช ที สองหนึ่ง เนี่ย เอช ที สองหนึ่ง ตัวนี้นะครับนี่ เอช ที สองหนึ่ง ช่อง volume มันจะแคบนะครับ นะครับ ตัวนี้เขาจะกว้างนะครับ คือบอร์ดเขาจะใหญ่กว่าแล้วเขาก็จะกว้าง นะครับ แล้ว volume เขาจะห่างนะครับ พอ volume ห่างปุ๊บ เราก็จะใส่ volume Marshall ได้เลย เนี่ยครับ มันเจ๋งตรงนี้นะครับ คือไม่ต้องย้าย volume แล้วนะครับ ไอ้คำว่าย้าย volume นี่คืออาจจะหมดไปนะครับ ถ้าถ้าทางบริษัทเขาผลิตมาให้มันแบบห่างๆแบบนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมมาลองกับลองกับแผ่นเพจ นะครับ ลองกับแผ่นเพจนะครับ ZK-AS สองหนึ่ง นะครับ อันนี้ยังไม่ได้โมนะครับ เดิมๆนะ เดี๋ยว ถ้าผมจะทำจริงผมก็ต้องแบบ ใส่ capa เพิ่มอะไรเพิ่มเพื่อเขย่า damping ให้มันกระจายกว่านี้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ลักษณะก่อนนะครับ ก็คือ ใช้แอมเดียวกับเอ่อตัว เอส สามห้าศูนย์ เอช นะครับนะครับ นะครับ ความพิเศษของเขาก็คือนะตอนนี้นะครับที่ที่ช่างโต้งเห็นนะครับ ก็คือ ลักษณะภายนอกนะครับ นะครับ ก็คือเอ่อ volume ที่ห่าง อันนี้คือถูกใจมากนะครับ ผมชอบ เพราะว่า เขาสามารถที่จะนะครับ เนี่ยนะครับ คือใส่กับแผ่นเพจนะครับ คือเขาสามารถใส่กับแผ่นเพจนะครับ เนี่ยครับแผ่นเพจนะครับ แต่อันเนี้ยช่างโต้งออกแบบแผ่นเพจมาแบบ มันด้วยความที่มันเต็มนะครับ มันเต็ม เพราะว่าต้องช่องมันกว้างมากนะครับช่างโต้งก็เลยเอา เอ ยู เอ็กซ์ เนี่ยมาย้าย เพราะว่าตรงนี้ช่างโต้งใส่ ยู เอส บี นะครับ นี่นะครับ ใส่ ยู เอส บี นะครับ ก็เลยเอา เอ ยู เอ็กซ์ มาไว้บนตรงนี้นะครับ ทีเนี้ยมันก็จะติด แต่มันสวยนะครับ แต่มันจะติดตรงเนี้ย เดี๋ยวเราก็เอานี้ออกนะครับ ไอตัวเนี้ย ออกไม่ยากนะครับ ออกไม่ยาก ตัวนี้คือใช้หัวแรงแตะธรรมดาก็ออกแล้วครับ ตัวเนี้ยตัวแผ่น เนี่ยครับ แผ่น เอ่อ แผ่นปริ้นนะครับ แผ่นด้านหน้านี้นะครับ นี่นะครับ หัวแรงแตะออกเลย นะครับ แค่นี้นะครับ เอ เอส สองหนึ่ง นะครับ ออกปุ๊บมันก็จะล้นๆงี้นะครับ แล้วมันก็จะใส่ ใส่กับตรงนี้นะครับ เพราะว่าเนี่ยช่างต้องออกแบบเพราะว่ามันคือไม่รู้จะไปไว้ตรงไหนจริงๆนะ เพราะว่ามันแบบ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ มันเต็มอะเพราะว่าตรงช่องตรงนี้มันกว้างมาก แล้วมันก็จะมี ยู เอส บี อีกนะครับ และไม่ใช่มีเอ่อ เพย์ ตรงที่แบบเล่นเพลงนะครับ เพย์ เพย์พัทนะครับ back track next track นะครับ ตรงนี้อีกนะครับช่างโต้งก็เลยเอา เอ ยู เอ็กซ์ มาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ จะได้ลงตัวหน่อย ดูสวย สวิตช์โยกสวิตช์กดนะครับ เช็คแบตนะครับ อันนี้ Play พัทนะครับ back track next track เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ อันนี้ volume นะครับ อันนี้แจ็ค เอ่อ ดี ซี in นะครับ แล้วก็อันนี้ ยู เอส บี นะครับ อันนี้ เอาแบบให้เลยนะครับ เนี่ย นี้ปุ๊บแล้วก็ใส่ แป๊บนะครับ เนี่ย ก็คือถ้าออกมันจะใส่พอดี แต่ช่างโต้งขันน็อตสักตัวหนึ่งก่อนนะครับ โอเคนี่นะครับ นี่ช่างโต้งไขแค่ตัวเดียวก่อนนะ ก็ไขได้ทุกตัวนะครับ ไขนะครับ ใส่ได้นะครับ นี่นะครับ นี่ใส่แล้วเป็นยังไงครับ สวยไหมครับ ก็คือนี้คือ ยู เอส บี นะครับ เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีการต่อด้วยนะครับ นะครับ เพราะวันนี้ว่าง วันนี้มีไม่กี่เคสนะครับ มีมีจ็อบไม่กี่อันนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือปุ่มเล่นเพลงนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ เนี่ย ปึ๊บนะครับ แล้วก็ เอ่อ นี่มี เอ ยู เอ็กซ์ นี่มีสวิตช์กดเช็คไฟ สวิตช์โยกนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ความพิเศษของเขาก็คือ นี่นะครับ อันนี้นะครับ คือความพิเศษ เดี๋ยว นี่ความพิเศษของเขาก็คือ ใส่ volume Marshall ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องย้ายนะครับ นี่ความมันเจ๋งมันตรงนี้ ความเจ๋งมันตรงนี้ นี่ถูกใจช่างโต้งมากเลย เพราะเราทำชอบความสวยงามอยู่แล้ว เราทำตู้ ดี ไอ วาย แล้วก็ต้องมีความสวยงามนะครับ แล้วเขาสามารถใส่ volume ใหญ่ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องย้ายนะครับ เนี่ย เนี่ยคือจบเลยนะครับ เนี่ย ไม่ต้องย้าย volume เลย เนี่ยครับ เนี่ยเพื่อนๆดูสิ เนี่ย เนี่ย ไม่ต้องย้าย volume นะครับ ก็ใส่แผ่นเพจได้เลย ใส่ volume Marshall ได้เลย เนี่ยครับ เนี่ย สวยอ่ะ ตัวที่เหลือก็มาลองมาฟังเสียงกันนะครับ ถ้าเสียงดีนี่คือ จบเลย ตัวนี้เป็น item ที่ item ใหม่ที่เพื่อนๆต้องมีละนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัว เอ เอส สองหนึ่ง นะครับ แต่ก็ขอมาดูเสียง ก็ขอมาฟังเสียงก่อน ถ้าล็อกเสียงมาอย่าง สามห้าศูนย์ เอช นี่ก็ไม่ไหวนะ นะ ถ้าล็อกเบสมานะครับ แต่ตอนนี้โอเคละนะครับ โอเคนะครับ นะครับ นี่ ยู เอส บี นะครับ แจ็ค ดี ซี นะครับ ไฟ ไฟ Input นะครับ อันนี้เล่นเพลงนะครับ นะครับ นี่เล่นเพลงนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ อันนี้เช็คไฟนะครับ อันนี้กดเช็คไฟนะครับ นี่สวิตช์โยก on off นะครับ จบเลย เหมือนเลย โอเคเลยตัวเนี้ย สมบูรณ์นะครับ เนี่ย คือตัวนี้คือไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับ ก็คือไม่ต้องย้าย volume ด้วยนะครับ มาก็ใส่ได้เลย แล้วก็ใส่ volume Marshall ได้ ซึ่งมันไม่ได้มีแค่ volume Marshall นะ มันมี volume ตัวอื่นนะครับที่สวยๆ เป็น volume เหล็กอะไรเงี้ย ที่มันอันใหญ่ๆอะไรเงี้ย ซึ่งมันน่าเอามาใช้มากนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับจบโอเค เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปทดลองกัน แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมขอบัตรกีสายไฟแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ เอ่อเพื่อนนะครับ เนี่ย หลังจากที่เรา เราแกะสายไฟออกหมดแล้วนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ อุ้ย เดี๋ยวปรับสมองก่อน เออหลังจากที่เรา เออ เราแกะบอร์ดออกแล้วเมื่อกี้นะครับ เราลองใส่ดูแล้วเราก็แกะบอร์ดออกนะครับ แล้วเราก็จะมาบัดกรีสายไฟก่อน เพราะว่าการบัดกรีสายไฟก่อนที่จะใส่ตู้เนี่ย เป็นวิธีที่แบบโคตรดีเลยนะครับ เพราะว่า คือไม่ต้องแบบไปเอาใบบัดกรีในที่แคบๆ ซึ่งเราก็บัดกรีไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วนะครับ ต้องไปแบบ ปอกสายแล้วบัดกรีในจุดที่มันแคบๆอะไรเงี้ย บอกเลยว่ายาก ผมยังผมเอง ยังอึดอัดเลย โอ้ แม่เจ้านะครับ แล้วบางทีแบบตะกั่วตะกงตะกั่วมันก็ย้อยไปใส่เมนบอร์ดมั่งอะไรมั่ง เดี๋ยวงานงอกอีกอะไรเงี้ยครับ ก็คือถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้บัดกรีสายไฟก่อนที่จะ ที่จะใส่ตู้นะครับ เดี๋ยวจะเปิดพัดลมนิดนึงนะฮะเสียงดังหน่อย เพราะว่ามันจะประหยัดเวลาไปได้เยอะนะครับเพื่อนๆแล้วก็ มัน มันง่ายครับ เนี่ยเรา มันพื้นที่มันกว้างนะครับ เราไม่ได้แบบไป บัดกรีในที่แคบๆอะไรเงี้ยครับ ซึ่งมันและตะกั่วเนี่ยมันชอบย้อย มันมันร่วงอะไรครับร่วงใส่เมนบอร์ดมั่งร่วงใส่ ผ้าหน้าตู้มั่งร่วงใส่อะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะ ร่วงใส่ดอกลำโพงนี่คือซวยเลย นะครับ ถ้าดอกเป็นรูนี่คือจบ อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่แบบแนะนำเลยนะครับ บัดกรีสายไฟจากด้านนอกให้พร้อมแล้วก็ค่อยไปใส่ อันนี้คือ ดีงามมากนะครับ เนี่ยครับ โอเค แล้วก็นี่เราบัดกรีปลั๊กก่อนนะครับ เราไล่จากเราไล่ไล่จาก input เลยนะครับ จากแบตเตอรี่เลยนะครับ แบตเตอรี่ นะครับ เราไล่จากแบตเตอรี่แล้วก็ไป จากนั้นก็ไป ก็ตามตามตามวงจรเลยนะครับ ทั้งต้องทำวงจรไว้อยู่นะครับ ยังไงไปเลื่อนดูได้นะครับ เราไล่เราเป่านี่ก่อน เป่าท่อหดนะครับ เผื่อมันหลุดจะได้ไม่ช็อตนะครับเนี่ยครับ ต่อไปก็มาแจ็คนะครับ แจ็ค ดี ซี นะครับ เราเอาไฟเข้าเลยครับ ปอกตรงนี้ ปอกแค่พอเราก็ดูดึงดึงสายดูกะแบบเออตู้เราเล็กเราใหญ่นะครับ เราเอาพอประมาณนะครับ ถ้าตู้เราเป็นแบบ ทรงสแตนมอลก็ไม่ต้องยาวมาก ถ้าเป็นตู้ทรงวูเบิร์นก็อาจจะต้องใช้สายยาวหน่อย นะครับ อันนี้ขั้วบวกนะครับนี่ขั้วบวก ผมปอกอย่างนี้นะครับ ปอกแค่ครึ่งเดียว จะทำแบบไหนก็ได้นะครับ ไม่ต้องเหมือนผมก็ได้ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ ผมใช้วิธีนี้ก็คือมันสะดวกผม ผมไม่ต้องตัดสายปอกใหม่อะไรอย่างเงี้ยผมก็ ก็คือ เราก็ บัดกรีเลยแล้วก็แปะเลยแล้วก็รัดเลยนะครับ เนี่ย แค่นี้แล้วก็เติมตะกั่วตรงนี้หน่อยเพื่อความแน่นหนา เนี่ยอัดตะกั่วไปเลยนะครับ อยู่ยังไงก็อยู่นะครับ ถ้าโยกจนหักก็แสดงว่าโยกหนักมากเนี่ยครับ แล้วก็ใส่ท่อหด แป๊บ จบ คือตรงสายไฟเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ คือจริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะ แต่บางทีแบบบางท่านอาจจะไม่ไม่ไม่คุ้นชินอะไรเงี้ย ก็จะดูมันสับสนดูมันรุงรังอะไรเงี้ยครับ ดูมันแบบ คือให้มันอะไรนักหนาวะเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับ จริงแล้วไม่มีอะไรเลยนะครับ ทุกทุกอย่างต่อขนานกันหมดนะครับ ก็คือแบบเหมือน ต่อเข้าระบบคือบวกบวกลบลบมาขนานกันหมดนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดยังไม่เข้าใจคำว่าวงจรขนานกับวงจรอนุกรมนะครับ ให้ไปลองหาข้อมูลดูก่อนก็ได้นะครับ หรือจะให้ผมทำให้ดี หรือผมจะต้อง หรือผมจะทำเป็นคลิปแบบสอนแบบขั้นพื้นฐาน เออ เพื่อนๆลองคอมเมนต์บอกหน่อยได้ไหมครับ ว่าผมควรทำไหมนะครับ คือผม ผมควรที่จะทำ เอ่อ พื้นฐานนะครับ คือ begin เลยนะครับ คือสำหรับแบบ ระบบไฟฟ้าอะไรเงี้ย คือความรู้เบื้องต้นนะครับ ที่ที่จำเป็นที่จะต้องใช้ในการ ทำลำโพง ดี ไอ วาย นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามันสำคัญนะครับ คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ ผมจะทำตั้งแต่แบบ อาร์ แอล ซี นะครับ การต่อสายไฟ การใช้มิเตอร์เลยนะครับ ถ้าถ้าเพื่อนๆต้องการนะ เดี๋ยวผมจะทำให้เลย เพราะว่า ผม ผมก็ที่ผมเคยเรียนมาผมก็พอจำได้อยู่นะครับ นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ใต้คลิปนะครับ ว่าเนี่ยอยากให้ผม หรือจะทักเฟซมาได้ช่างโต้งทำหน่อยเฮ้ยมาเชียร์หน่อย <laughs> กระตุ้นหน่อย เดี๋ยวผมทำให้เลย นะครับ ถ้ามีคนอยากดูเยอะๆนะ แต่ถ้าบางคนแบบ เอ้ย เดี๋ยวผมไปหาดูที่อื่นก็ได้อะไรเงี้ย เอาแล้วแต่นั้น ผมไม่ทำก็ได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ อยากให้ผมทำ วิดีโอคลิปนะครับ คือพื้นฐานเลยอะพื้นฐานตั้งแต่แบบ ตั้งแต่ ระบบไฟฟ้าอะไรเงี้ย ตั้งแต่เราเรียนมต้น ปวช ปวส เรียนวิศวกรอะไรเงี้ยครับ เราแบบ ทำตั้งแต่พื้นฐานเลย อย่างนั้นไหมนะครับ ถ้าท่านท่านใดสนใจนะครับ อยากให้ผมทำนะครับ คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผม ถ้าผมดูแล้วมีคนแบบสนใจอยากดูเยอะอะไรเงี้ย ผมจะทำให้นะครับ วิดีโอคลิปนะครับ ระบบเอ่อความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับระบบไฟฟ้านะครับ ที่จำเป็นในการ เอ่อ เอามาใช้ประกอบลำโพง ดี ไอ วาย นะครับ ตั้งแต่แบบ อาร์ แอล ซี เลยนะครับ พื้นฐานเลย แล้วก็วิตรงมิเตอร์นะครับ แล้วก็การ การใช้งานมิเตอร์นะครับ แล้วก็เรื่องกำลังวัตต์เรื่อง เรื่องแอมป์เรื่องโวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำให้หมดเลยทำเป็นแบบ อี พี ไปเลยนะครับ จะได้แบบเพื่อนๆจะได้มีความรู้ เพราะว่าถ้าเรามีความรู้เรื่องพวกนี้ การทำลำโพง ดี ไอ วาย นี่คือแบบ มัน มันไม่ยากเลยนะครับ มันง่ายมากแล้วเข้าใจง่ายมากเลย เพราะว่า วงจรไม่ได้ไม่ได้ซับซ้อนนะฮะ ปกติช่างโต้งทำพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์มือถือนะครับ ซ่อม iMac MacBook อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือวงจรนี่เป็นสิบเป็นสิบสิบหน้าเลยนะครับ คือซับซ้อนมากนะครับ แต่อันนี้คือแบบถือว่าไม่ยากนะครับ สำหรับช่างนะ แต่ถ้าสำหรับบุคคลทั่วไปถ้า ถ้าได้ถ้าได้ดูคลิปที่ช่างโต้งทำนะ ที่ช่างโต้งจะทำให้นะ ก็ บอกเลยว่า อันนี้คือเบสิกเลยนะครับ นะครับ ย้ำเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากดูนะครับ เดี๋ยวผมทำให้นะครับ คอมเมนต์เลย อยากดูอ่ะ อยากดูพื้นฐานนะครับ begin เลยนะครับ เอาแบบ begin เลยนะครับ การ เอ่อ พื้นฐานนะครับ ความรู้เกี่ยวกับไฟฟ้านะครับ ที่จะมาใช้ในการประกอบลำโพง ดี ไอ วาย นะครับ แบบ begin เลยนะครับ นะครับ เพราะถ้าถ้าเราถ้าเรารู้รู้ในส่วนเนี้ย มันก็จะแบบ มันก็จะง่ายมากเลยนะครับ ไม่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 ติดขัดอะไรเลยนะครับ โอเคมาของเราต่อนะครับ เอ่อ อันนี้นะครับก็คือเดินสายไฟจากเนี่ยครับ จะเห็นว่าเนี่ยครับ จากตรงนี้แบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่ก็จะมีขั้วบวกลบก็เขาจะเสียบเข้าตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เนี่ยครับ บวกก็จะเข้าที่ไดโอดนะครับ ลบก็จะเข้าที่ตัวขาลบเลยนะครับนะครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นตรงนี้จะมีสองมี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 สองมีสองชุดนะครับ ก็คือชุดแรกคือ แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี แสดงแสดงสถานะนะครับ ผมจะใช้ R นะครับ R เพื่อมา drop ไฟนะครับ เพราะว่าที่เราต้องการต้องการใช้ R drop ไฟ เพราะว่า R ส่วนมากหลอด แอล อี ดี เนี่ยนะครับ ทั่วไปนะครับ เนี่ยเขาจะรองรับแรงดันที่สามโวลต์นะครับ รองรับโวลต์นะครับที่สามโวลต์นะครับ แรงดันไฟนะครับ แต่ทีเนี้ยไฟในระบบเราเนี่ยเราใช้อยู่บางท่านก็ใช้สิบสอง สิบเก้า สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ สามสิบ อะไรเงี้ยครับ ทีเนี้ย แอล อี ดี มันจะทนไม่ไหว เพราะว่าแรงดันมันสูงเกินนะครับ เราก็ใช้ตัว R นะครับ เนี่ยครับ R นะครับ R น้องพ่อนะครับ R ทรานซิสเตอร์นะครับ เอ้ยไม่ R เขาเรียกว่าอะไร R ผมก็จำไม่ได้ R ก็ต้องเป็น resistor นะครับ R นะครับ ใช่ไหม โอเค ข้ามข้ามข้าม ตัด ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง อันนี้ตัดทิ้ง โอเค นะครับ ผมก็จำไม่ได้ ผมจะ อาร์ แอล ซี แล้วกันนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็มาต่อพ่วงกับ เอ่อ ตัว แอล อี ดี นะครับ นะครับ พ่วงกันอย่างนี้นะครับ เพื่อ เพื่อให้แรงดัน แรงดันจาก ยี่สิบ โวลต์ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ สิบสอง โวลต์นะ drop มาเหลือ สาม โวลต์นะครับ เพื่อให้ R มันทนได้นะครับ โอเคนะครับ นี่เรามาต่อตรงถึงตรงไหนละถึงตรงนี้ครับ ก็จะมีสายกาวนะครับ สายดำนะครับ มา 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 ผมต่อมาพ่วงกันอยู่นี้นะครับ ผมเอามาพ่วงนี้หมดเลยนะครับ เนี่ย ก็คือมันต้องมีไฟมาเลี้ยงวงจรชุดนี้ด้วยนะครับ คือขาดำ ไอ้ขาลบนะครับ แล้วก็ขาบวกนะครับ ขา ขาบวกนี่ต้องผ่านสวิตช์ก่อนนะครับ แต่แนนคือเข้านะครับ เข้า เข้าจะเข้าไหนก็ได้นะครับ ออกตรงกลางนะครับ จริงๆมันยังไงก็ได้นะครับ แต่ว่าผมขอเป็นอธิบายเป็นออกตรงกลางแล้วกัน เพราะว่าจะได้แบบเข้าใจตรงกัน เวลาคุยกันจะได้ง่ายนะครับ เนี่ยครับ เข้า เข้านะครับ แล้วก็เพราะสวิตช์นี่คือเป็นเหมือนสะพานไฟนะครับ นะครับ ตัดต่อ ตัดต่อนะครับ ถ้าเราโยกลงก็คือตัดนะครับ แปะนะครับ พอเราโยกขึ้นก็ต่อนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือใช้ตัวนี้นะครับ เป็น เป็นสะพานไฟนะครับ โอเค เราก็อาศัย แอล อี ดี เนี่ยกับตัวเช็คไฟเนี่ยเอามาพ่วงกับตรง ตรง output ตรงสวิตช์นี่นะครับ เพื่อให้มันทำงานพร้อมกับสวิตช์นะครับ ก็คือถ้าสลับสับสวิตช์ปุ๊บไฟก็จะครบวงจรแล้วก็ แอล อี ดี จะแดงแล้วกดเช็คไฟได้ แล้วก็จะมีไฟไปเลี้ยงแอมป์ด้วย โอเค ผมว่าเพื่อนเริ่มเก่งแล้วแหละ เพราะว่าผมทำคลิปไปแบบเยอะมากนะครับ เพื่อนเริ่มแบบเชี่ยวชาญกันแล้วแหละ ผมดูทรงแล้วนะ ต้องเก่งแน่นอนนะครับ เพราะว่าคลิปผมเยอะมาก ละเอียดนะครับ โอเค นี่ครับ นี่คือครบจบในระบบไฟแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็เอาไปปอกสาย เพราะว่าตัว เอ เอส สองหนึ่ง เนี่ย มันเป็น มันเป็นแบบ แบบขันน็อตเนี่ยครับ เนี่ยขันน็อต เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ย ขันน็อตแล้วก็ปอกสายแล้วก็ใส่ในรูนี่เลยเนี่ย แน่น แน่น แน่นดีนะครับ นี่แน่น แน่นกว่าแจ็คอีก ผมแนะนำตัวนี้นะ แต่ว่าให้เอา ให้เอาตะกั่วเนี่ย แบบคอกปลายนิดนึง ให้สายไฟมันแบบเป็นก้อนๆหน่อย นะครับ ตรงปลายมันนี้นะครับ ให้ใช้ตะกั่วแบบ เนี่ยครับ ให้ใช้ตะกั่วพอกปลายอย่างเงี้ยนิดนึงนะครับ เนี่ยพอกปลาย เนี่ย แล้วก็ใส่เลย เอ้ย แดง แดง แดงบวกนะครับ แดงบวกนะครับ ดำลบนะครับ เนี่ย ใส่เข้าไปเลย เราก็อัดน็อตให้แน่นจบนะครับ ปัก เอ่อ ไขควงแบนนะครับ ไขควงเช็คไฟก็ได้ ที่เขาขายอันละยี่ อันละสิบห้าบาท ยี่สิบบาทนะครับ ใช้ได้ ขายได้ เนี่ย จบเลย เนี่ยครับ แค่นี้นะครับ พอปกติช่างโต้งทำเสร็จนะครับ ช่างโต้งก็จะลองนะครับ ลองโดยใช้ไฟ ใช้ไฟ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ลอง ครั้งนะครับ เวลาช่างโต้งทำ ช่างโต้งก็จะลอง ลองไปให้นะครับ เพราะว่าได้ไม่ ได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดนะครับ ลองไปให้เลย ช่างโต้งลองไปให้เลยนะครับ นี่ครับ ก็ป้อนไฟเลย เอาดำ เอาแดงคีบตรงนี้นะครับ ผมว่าแดงคีบตรงนี้นะครับ อินพุตเข้าตรงนี้นะครับ สำคัญเลยตรงนี้ เรื่อง เรื่องขั้วนะครับ อย่าให้ผิดนะครับ อย่างเงี้ย เนี่ยเขามีขั้ว ขั้วบวกอยู่ก็ต้องเป็นสีแดงนะครับ ถ้าไม่ผิดขั้วมันก็ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ สีดำนะครับ โอเค เนี่ยเรา เนี่ยผมจะคีบลองละ นะครับ เดี๋ยวผมหันกล้องให้นะครับ ปกติผมก็ เวลาทำเสร็จผมก็จะลองเลย เพราะว่าเราจะได้รู้ว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ นี่ครับ เนี่ย โอเค ติดแล้วนะครับ นะครับ โอเคติดแล้วนะครับเช็คไฟ เช็คแบตเตอรี่ โทษขอโทษ เอ่อผมตั้งไว้ยี่สิบห้าไฟมีน้อยเกินไปเดี๋ยวเราปรับใหม่ นี่ผมตั้งไว้ยี่สิบเอ็ดโวลต์นะครับข้างหลังมันจะมีตัวปรับไฟนะครับ นะครับเนี่ยนะครับ เพื่อนๆเห็นนะครับผม ถ้าเราใช้ไฟยี่สิบเอ็ดโวลต์ก็ให้บัตรกีช่องเนี้ยที่ตัว นะครับเนี่ยช่องที่ตัว เอส ห้า นะครับโอเคนะครับ โอเคเอาเทสกัน นี่นะครับ นี่ปิดเปิดนะครับปิดเปิดเราจะลองลองได้เลยเนี่ยมันคือเนี่ยที่ผมแนะนำวิธีนี้เพราะว่ามันมันง่ายไงเราประกอบข้างนอกแล้วลองให้ดีให้ดีแล้วค่อยไปไปใส่ทีเดียวเลยจบเลย เช็คแบตเตอรี่โอเคเนี่ยสมบูรณ์นะครับ จบครบในที่เดียวเลยนี่นะครับเนี่ย
iFix Apple Thailand by ช่างโต้ง
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับช่างโต้งนะครับรบกวน ฝากร้านของช่างโต้งด้วยนะครับร้านอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมชื่อร้านเซนโฟนและร้านไอสเตชันนะครับรับซ่อม iPhone iMac MacBook นะครับโน้ตบุ๊กนะครับโทรศัพท์มือถือนะครับร้านของช่างโต้งมีบริการซ่อมแบบออนไลน์ด้วยนะครับเพื่อนๆที่อยู่จังหวัดห่างไกลหรืออยู่ไกลกันนะครับสามารถไลน์มาหาช่างโต้งแล้วก็ส่งเครื่องมาซ่อมได้นะครับเราคิดราคากันเองนะครับราคาไม่แพงนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ